ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอ ไม้สักเก่านะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นไม้เชิงชายนะคะ ลูกค้านะ ไม้เชิงชาย ที่เรารื้อจากบ้านเก่ามานะคะ ลูกค้า แต่ลูกค้าจะทำเป็นพื้นก็ได้นะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้จะทำเป็นพื้นก็ได้ ความหนาก็อยู่ที่ นิ้วนะคะ ลูกค้านะคะ1 นิ้วแล้วก็อาจจะหย่อนนิ้วบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น1 นิ้วนะคะ ลูกค้า สำหรับความหนานะคะ หน้าก็จะอยู่ที่หน้า8นะคะ ลูกค้าหน้า7มีอยู่3ตัวนะคะ3แผ่นอันนั้นก็จะเป็นหน้า8นะคะ ยาวอยู่ที่15 ศอก11 ศอก9 ศอก8 ศอกนะคะ ลูกค้า ความยาวนะคะ ชุดนี้ มีอยู่แค่14แผ่นนะคะ ลูกค้าชุดนี้มีอยู่14แผ่น มีอยู่ประมาณครึ่งยกนิดๆนะคะ ลูกค้านิชาเหมาเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เหมาถูกกันไปเลยชุดนี้นะคะ จัดไปแค่10,000 เดียวนะคะ ลูกค้าชุดนี้10,000 เดียวนี่ถูกมากถึงมากที่สุดนะคะ ลูกค้าจัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ ไม้เชิงชายนะคะทำเป็นพื้นก็ได้นะคะ ลูกค้านะ จัดทำเป็นพื้นหรือว่าเอาไปทำแบบเชิงชายเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ลูกค้านะโอเค ต่อมาก็จะเป็น ไม้แปรนะคะ ลูกค้าไม้แปรหน้า3นะลูกค้านะ ไม้แปรหน้า3ชุดนี้ จะมีทั้งสั้นและยาวนะคะ ความยาวสูงสุดก็จะอยู่ที่18 ศอกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ17 18 ศอกนะคะ นี่อันนี้จะ17นะคะ มันมีอีกตรงหนึ่งนะคะ อันนี้ สวยๆเลยนะคะสำหรับแปรหน้า3ของเรานะคะ ลูกค้า นิชาจัดไปเลยคือราคาที่ขายปกติคือราคาศอกละ30 บาทนะคะ ลูกค้า แต่วันนี้เราจะมาจัดโปรเหมากันนะคะ ลูกค้านะเหมากันนิชาจะอยู่จัดอยู่ที่ ศอกหนึ่งศอกละ น่าจะอยู่ที่ประมาณ25 บาทเองนะคะ ถ้าคิดแล้วนะคะ ลูกค้า นะคะ อันนี้ นี่คือแปรหน้า3นะคะ ลูกค้านะ ความยาวเป็นไงคะ18 ศอกนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ18 ศอกเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ความสวยงามจะอยู่ด้านข้างนี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ความหนาจะอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้า ส่วนมากจะอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ สำหรับความหนาทั้งหมดจะอยู่ที่725 ศอกนะคะ ทั้ง2ตรงนะคะ ลูกค้านะ725 ศอก มีทั้งหมด2ตรง98ตัวนะคะ ลูกค้า มี98ตัวเราจัดล็อกเหมาไปเลย 19,000นะคะ ลูกค้า 19,000นะคะ700กว่าศอก 19,000ตกศอกละ25 บาทเองนะคะ ถูกๆเลยนะคะ ลูกค้านะ เรามาจัดเหมากันเลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดต้องการก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ลูกค้า นะคะ3 เซนกว่าๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็น หน้า5นะคะ ลูกค้านะ หน้า4ก่อนก็ได้ หน้า4จะมีอยู่นิดหน่อยนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะคะ หน้า4นะคะ จะมีอยู่แค่นิดหน่อย เรามา เหมาถูกกันละกันสำหรับหน้า4นะคะ ลูกค้านะ หน้า4จะมีอยู่ที่17ตัวนะคะ ลูกค้า หน้า4เรามีอยู่ที่17ตัวนะคะ มีอยู่ทั้งหมด84ศอกนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะมีหนามากก็มีนะคะ หนา2นิ้วกว่ามีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ลูกค้า ความยาวก็จะมี7ศอก8ศอก4ศอกแล้วก็3ศอกนะคะ ลูกค้านะนิชาเหมาถูกๆเลย ตรงนี้17ตัว 8,000 นะคะ ลูกค้า17ตัว 8,000 ตกศอกละ95 บาทเนาะ ชุดนี้ 8,000 นะคะอ่ะ ต่อมาเรามาเป็นหน้า5แล้วกันนะคะ ลูกค้านะ หน้า5เราจะจัดอยู่ที่ศอกละ120นะคะ ลูกค้านะ ศอกละ120มีความยาวตั้งแต่14ศอก12ศอก11ศอกแล้วก็9ศอก7ศอกนะคะ มี3ศอกอยู่ตัวเดียวนะคะ ลูกค้านะ สั้นมีอยู่ตัวเดียวสำหรับชุดนี้นะคะ หน้า5นะคะ ทั้งหมดมีอยู่70ตัวนะคะ ลูกค้านะ70ตัว580ศอกนะคะ ลูกค้า อ่ะเรามาจัด เหมากันถูกๆไปเลย นะ120เราไม่ขายนะคะ ลูกค้า เราจะจัดเหมาอยู่ที่ จริงๆถ้า120จะเป็นเงินอยู่ที่ 69,000ก็ตีว่า 70,000นะคะ ลูกค้าตรงเฉพาะตรงนี้นะคะ 70,000แต่นิชาลดลงมาเลยทันทีจัดโปรไปเลยนะคะ ลูกค้าเหลืออยู่ที่ 67,000นะคะ ลูกค้านะสำหรับตรงนี้นะคะ 67,000ลดกันไปเลยนะคะ ลูกค้า ต่อมาเรามาดูอยู่ที่หน้า7แล้วกันนะคะ ลูกค้านะ หน้า7ความยาวทั้งหมดจะมีอยู่ที่ยาวสุดอยู่ที่7เมตรนะคะ คือ14ศอกนะคะ ลูกค้าส่วนมากจะยาว14ศอกนะคะ13ศอก10ศอก9ศอกชุดนี้จะยาวนะคะ หน้า7ชุดนี้จะยาวแล้วก็สวยมากเลยนะคะ ลูกค้า ความหนาของเขาก็จะอยู่ประมาณนิ้วครึ่งอยู่แล้วนะคะ3เซนอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้านะ สำหรับหน้า7ของเราจะมีอยู่340ศอกนะคะ ลูกค้า เราจัด ขายกันอยู่ที่ปกติจะอยู่ที่ ศอกละ150นะลูกค้านะ <coughs> สำหรับหน้า7นะคะ เรามาจัดโปรกันเลย จัดโปรลดเลยนะคะ ถ้านิชาขายอยู่ที่ศอกละ150ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 50,000 นะคะ ลูกค้านะ เป็นเงินอยู่ 50,000แต่เราไม่ขายนะลูกค้านะ เรามาจัดโปรขายอยู่แค่ 48,000นะคะ ลูกค้าสำหรับตรงนี้นะคะ หน้า7เป็นเงินอยู่ 48,000นะคะ ลูกค้า ทั้งหมดมีอยู่34ตัวนะคะ ชุดนี้นะคะ34ตัว 50,000 34ตัวอยู่ที่48,000นะคะ ลูกค้าโทษโทษโทษ 48,000นะคะ ลูกค้านะ ต่อมาจะเป็นหน้า6นะคะ ลูกค้านะ แปรหน้าไม้เครื่องหน้า6นะคะ ลูกค้าความยาวจะอยู่ที่17ศอก16ศอกนะคะ15ศอก13ศอก มี5ศอกบ้างนะคะ นิดหน่อย7ศอก8ศอกนะคะสำหรับ หน้า6ของเรานะคะ หน้า6ตรงนี้จะมีอยู่20ตัวนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดจะอยู่ที่252ศอกนะคะ ลูกค้า เรามาจัดเหมาถูกกันเลยนะคะ หน้า6ปกติเราขายอยู่ที่330นะคะ ลูกค้านี่นะคะ ยาวๆไปนู่นเลยนะคะ ลูกค้า ดูข้างๆเป็นไงคะ ช่วงข้างจะยาวสวยมากเลยนะคะ ลูกค้านะ หน้า6ของเรา ศอกละ130จะเป็นเงินอยู่ที่33,000นะคะ ลูกค้านะชุดนี้นะ33,000แต่เราจัดโปรลดลงมาอีกนะคะ ลูกค้า เหลือ30,000นะคะ ลูกค้านะ มาเรามาจัดกันเลย30,000นะคะ ลูกค้า ชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ชุดไหนก็ ทักนิชามาได้นะคะ ทักนิชามาได้สำหรับ ชุดนี้ รายการ จัดโปรชุดนี้เรา ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะคะ ค่าขนส่งตามพิกัด ระยะทางของลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะ สำหรับฝาเราขายไปแล้วนะคะ ลูกค้านะ ก็จะมีอยู่ชุดนี้นะคะสำหรับ นี่นะคะ มาดูความสวยงามลาย ลวดลายสวยๆของเขาเลยนะคะ โอเค ทักนิชามาได้นะคะสำหรับพิกัดร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้า สำหรับพื้นไม้สักขายไปแล้วนะคะ ลูกค้านะหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะคะสำหรับ ชุดนี้เหลือแต่ไม้เครื่องนะคะ ลูกค้านะ โอเค ลูกค้าสนใจชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ